โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันจันทร์ที่ 10 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 แรม 5 ค่ำ เดือน 12 ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน มีเกณฑ์จะต้องโยกย้ายงานที่ทำอยู่ อาจต้องเปลี่ยนสถานที่ทำงาน หรือย้ายไปทำงานในสาขาอื่น ซึ่งมีแนวโน้มที่คุณจะไม่พอใจกับความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้สักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ขอให้ปรับตัวให้เร็ว ก็จะไม่มีปัญหาอะไร การเงิน ไม่มีอะไรเรียกร้องความสนใจได้เท่ากับเงิน จึงทำให้ในหัวของคุณคิดแต่เรื่องการหารายได้ ซึ่งวันนี้คุณจะโชคดี ทำเงินได้ตามที่คาดหวัง จนบางครั้งไม่สนใจว่าใครจะเสียประโยชน์ แค่ได้ตามเป้าก็พอแล้ว ความรักและครอบครัว คุณมีเสน่ห์มาก คนโสด มีเกณฑ์ได้พบรักระหว่างการเดินทางท่องเที่ยว หรือเดินทางติดต่องาน ส่วนคนมีคู่ คุณจะเริ่มอยากจะใช้ชีวิตกับใครสักคนอย่างจริงจัง อาจมีการพูดคุยกันเรื่องการแต่งงานและแผนในอนาคต สีมงคล สีเขียว เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจและความนิยมชมชอบ ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน ด้วยความขยันอดทน ตั้งใจที่จะสร้างความมั่นคงทางด้านการงาน วันนี้เป็นวันที่คุณจะประสบความสำเร็จตามที่หวัง ชีวิตคุณไม่มีอะไรได้มาแบบฟลุกๆ และคุณก็ภูมิใจกับมัน การเงิน วันนี้หมุนเงินมือเป็นระวิง เข้าซ้ายจ่ายขวา แต่คุณก็เอาอยู่ ถึงจะเหน็ดเหนื่อยอยู่สักหน่อย บางครั้งคุณก็ต้องยอมเสียไปก่อน เพื่อที่จะให้ได้มาในภายหลัง ความรักและครอบครัว วันนี้คุณจะโชคดีในเรื่องความรัก คนโสดจะได้พบคนที่ถูกตาต้องใจกัน แบบที่คุณรู้สึกว่าเหมือนตามหากันมานาน คู่รักที่ยังไม่ได้แต่งงาน ก็มีเกณฑ์จะได้มั่นหมาย หรือแต่งงานกันอย่างมีความสุข คุณจะยังได้รับของขวัญที่มีค่าจากคนรัก หรือคนในครอบครัวอีกด้วย สีมงคล สีดำ สีม่วงเข้ม สีกรมท่า เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความสุขในชีวิตครอบครัว บริวารเชื่อฟัง ราบรื่นในการบริหารงานบุคคล เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 นาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว มีเกณฑ์ได้ขยายกิจการออกไปอีก และประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี งานที่ต้องวิ่งเต้น พบปะผู้คน จะโดดเด่นเป็นพิเศษ การเงิน การเงินของคุณวันนี้ เหมือนกำลังยืนอยู่หน้าสวนที่กำลังเติบโต เมล็ดพันธุ์ที่คุณปลูกไว้ คือการออม การทำงานหนัก หรือการลงทุนเล็กๆกำลังงอกเงย แม้จะยังไม่ถึงเวลาของการเก็บเกี่ยว แต่จงภาคภูมิใจกับสิ่งที่คุณสร้างขึ้น และอดทนรอเวลาที่เหมาะสม เพราะผลลัพธ์จะไม่ทำให้ผิดหวัง ความรักและครอบครัว ครอบครัวช่วยกันก่อร่างสร้างตัวกันอย่างขมีขมัน ความรักถึงไม่ตื่นเต้นหวือหวา แต่ก็เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจกัน ส่วนคนโสด หากคุณยังไม่พบใครที่ถูกใจ ให้มองคนที่มีบุคลิกขยันขันแข็งและหัวการค้า อาจจะอายุน้อยกว่าคุณไว้ มีเกณฑ์ที่หากถูกใจกัน จะไปกันได้สวยในอนาคต สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพนับถือ เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ และชัยชนะต่อคู่แข่ง เวลามงคล 18 นาฬิกา ถึง 19:30 น.คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน วันนี้จะพบจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในเส้นทางการทำงาน สิ่งที่เคยมั่นคงอาจสิ้นสุดลงอย่างไม่คาดคิด บางคนอาจถูกโยกย้าย หรือจำเป็นต้องลาออก อย่ามองว่านี่คือความล้มเหลว เพราะการสิ้นสุดนี้คือจุดเริ่มของสิ่งใหม่ คุณจะได้เรียนรู้ที่จะปล่อยมือจากสิ่งที่ไม่ก่อประโยชน์ และหันไปหาทางที่เหมาะสมกับศักยภาพของตัวเองมากกว่าเดิม การเงิน คุณหมุนเงินเก่ง และมีเครดิตที่ดี วันนี้ต้องใช้ความรอบคอบในการใช้จ่าย และวางแผนทางการเงินอย่างรัดกุม เพราะคุณหาเก่ง ใช้เก่ง มักจะหมดเปลืองไปกับการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงานหรือท่องเที่ยว ความรักและครอบครัว ความรักของคู่รักมีความคงเส้นคงวาเดินตามทำนองคลองธรรมถึงไม่หวือหวาแต่ก็มีความมั่นคงดีมากส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่มีความเกี่ยวข้องกับการรักษากฎหมายผดุงความยุติธรรมหรือผู้ที่มีความพิถีพิถันในการใช้ชีวิต สีมงคลสีแดงสีทองเสริมความกระตือรือร้นความคิดสร้างสรรค์และมุ่งมั่นในการงาน ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงใต้เสริมอายุมั่นขวัญยืนความสุขกายและความสดใสร่าเริงใจ เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานหนักแต่ความก้าวหน้าก็ก้าวกระโดดผู้ที่ทำงานประจำจะได้รับหน้าที่ที่หนักหน่วงขึ้นแต่ก็เป็นสัญญาในการเดินหน้าของอาชีพการงานที่คุณทำอยู่ คนที่มีธุรกิจเป็นของตนเองจะมีการขยายสาขาหรือเพิ่มสินค้าที่ขายตลอดจนได้รับออเดอร์เพิ่มมากขึ้นอาจต้องทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำซึ่งก็ขอให้ใส่ใจในเรื่องสุขภาพไว้ด้วย การเงิน วันนี้จะมีข่าวดีเรื่องการเงินคุณจะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆอาจมีมาหลายทางหรือได้ปรับขึ้นเงินค่าจ้างเงินเดือนจากงานประจำที่ทำอยู่การเงินคล่องมือดี ความรักและครอบครัว ความรักความผูกพันเป็นไปด้วยดีแต่คุณมักจะเอาแต่ใจทำให้เกิดความเครียดขึ้นในความสัมพันธ์ควรใส่ใจความรู้สึกของกันและกันให้มากขึ้นส่วนคนโสดแอบรำคาญคนที่เข้ามาทอดสะพานเพราะมักจะเป็นคนที่คุณไม่ถูกใจ สีมงคลสีส้มสีแสดเสริมสุขภาพกายแข็งแรงสุขภาพจิตแจ่มใสสดชื่นได้รับความเมตตามีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็น ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงใต้เสริมความรักความสามัคคีในครอบครัวความเชื่อฟังของบริวารผู้น้อยผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริม เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน วันนี้การทำงานเหมือนยืนอยู่บนเส้นแบ่งคุณอาจมีโอกาสใหม่เข้ามาแต่ก็ยังมีพันธะเดิมที่ผูกมัดการตัดสินใจครั้งนี้ส่งผลต่อเสถียรภาพในอนาคตสิ่งที่ควรทำคือแยกแยะว่าอะไรเป็นสิ่งจำเป็นจริงๆอะไรเป็นเพียงแรงกดดันจากผู้อื่นอย่าปล่อยให้การหลีกเลี่ยงทำให้โอกาสหลุดลอยเพราะสุดท้ายการนิ่งเฉยอาจสร้างผลกระทบมากกว่าที่คิด การเงิน การเงินของคุณมีเกณฑ์ไหลเข้ามาหลายทาง โดยเฉพาะจากงานที่ใช้การร่วมมือ และการสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น คุณอาจได้รับข้อเสนอการลงทุน หรือกำไรจากธุรกิจที่ทำกับเพื่อน นี่เป็นเวลาที่ควรเปิดใจรับโอกาส และรักษามิตรภาพให้แข็งแรง เพราะนั่นคือทรัพย์สินที่ประเมินค่าไม่ได้ ความรักและครอบครัว คุณชอบคนที่มีรสนิยมสูง จึงพยายามที่จะทำตัวเองให้ดูดี อาจจะเสียเงินเสียทองไปมาก กับการสร้างภาพลักษณ์ แต่มันก็จะได้ผลเป็นอย่างดี เพราะคุณจะดูดี มีเสน่ห์ ในสายตาของผู้อื่น มีคนมาจีบเพียบวันนี้ สีมงคล สีชมพู สีน้ำตาล เสริมความเข้มแข็งมุ่งมั่น และความร่วมมือร่วมใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมสุขภาพแข็งแรง สมาธิดี จิตใจสงบร่มเย็น เวลามงคล 22:30 น.ถึง 24 นาฬิกา คนเกิดวันศุกร์ การงาน มีเกณฑ์ได้ขยายกิจการออกไปอีก ขยายสาขา ธุรกิจที่ทำอยู่ ใหญ่โตมั่นคงขึ้น ส่วนพนักงานประจำ ก็มีเกณฑ์ได้เลื่อนตำแหน่ง ขึ้นเงินเดือน วันนี้คุณมีโชคที่ดีในเรื่องงาน การเงิน วันนี้จะมีความคล่องตัวด้านการเงิน คุณอาจต้องใช้เสน่ห์หรือทักษะการสื่อสาร เพื่อเจรจาต่อรองให้ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า หากรู้จักใช้ความมั่นใจอย่างพอดี การเงินก็จะราบรื่น แต่หากใช้เกินขอบเขต อาจนำไปสู่การสูญเสียได้ ความรักและครอบครัว วันนี้คนรักจะให้โชคให้ลาภ มีเกณฑ์ได้ของมีค่า ของสวยงามที่จะถูกใจคุณอย่างมาก ส่วนคนโสดก็จะมีโชคจากเพศตรงข้าม หรือบางคนจะพบรักแบบปัจจุบันทันด่วน ถูกใจกันทั้งสองฝ่าย สีมงคล สีชมพู สีบานเย็น สีม่วงอ่อน เสริมความอุดมสมบูรณ์ และความโดดเด่นสง่างาม ทิศมงคล ทิศใต้ เสริมการเงินคล่องตัว โชคลาภลอย และความช่วยเหลือทางการเงิน เวลามงคล 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน คนที่เล่นหุ้นหรือทำงานที่มีหุ้นส่วนจะมีความโดดเด่นก้าวหน้าดีคุณมีพรสวรรค์ในการจัดการงานต่างๆให้ลงตัวและประสบความสำเร็จ มีโชคทางด้านการงานแถมยังขยันขันแข็งที่จะบรรลุจุดมุ่งหมายทำให้วันนี้ไม่ว่างานใดคุณก็ทำให้สำเร็จลุล่วงได้เป็นอย่างดี การเงิน วันนี้คุณจะรู้สึกมั่นใจในเรื่องการเงินความพยายามที่ผ่านมาเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นรายได้จริงงานหรือธุรกิจของคุณมีแนวโน้มได้รับการยอมรับส่งผลให้เงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่อย่าลืมว่าชัยชนะวันนี้ต้องการการวางแผนเพื่อวันพรุ่งนี้เพื่อให้ความมั่งคั่งคงอยู่ไม่หายไป ความรักและครอบครัว ความรักของคนโสดมีแววว่าจะสมหวังดังใจแล้ววันนี้จะได้พบกับความหวานชื่นในความรักบางคนจะได้ตกลงปลงใจกันและครองรักกันอย่างสุขสมหวังและเขายังเป็นคนที่มีฐานะร่ำรวยอีกด้วยคนรักครอบครัวมีความสุขดีมากอาจมีการท่องเที่ยวร่วมกันอีกด้วย สีมงคลสีฟ้าสีครามสีน้ำเงินเสริมความผ่องใสสง่างามและความเป็นสิริมงคล ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงใต้เสริมผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริมและมิตรภาพจากคนรอบข้าง เวลามงคล 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาที